กันด้วยนะ ก็วันนี้เราแนะนำตัวได้ดีมากเลย ซึ่งตอนนี้เรามาเล่น The Sim กันนะ ซึ่งตอนนี้เราเปลี่ยนจาก Roblox เป็น The Sim นะทุกคนนี่คือตัวของเราเอง ตัวของเราที่ดูดีมากเลยนะเราก็จะเปลี่ยนเล่น Roblox เป็น The Sim บ้างไงเราก็จะแบบดูดี เดี๋ยวเราขอแต่งทรงผมก่อนนะโอ้มีทรงผมให้เลือกมากมายอ่ะ เอาทรงผมไหนดีอ่ะเราเลือกไม่ถูกเลย เอาทรงผมนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวพอเวลามีตัวที่สองมันจะได้แบบตั้งชื่อแล้วก็ใส่ชื่ออะไรพวกนี้แล้วก็จะมาอัปเดตกับ The Sim นะทุกคน เราจะเล่น The Sim กันแบบดีแบบเราจะเล่นกัน เราจะเล่น The Sim แบบ เราจะทำคลิป The Sim เยอะมากเลย อันนี้คือพูดจริงนะ เราไม่ต้องใส่ไฮไลท์อะไรเลยนะ เราแค่ใส่ intro เราแค่ใส่คลิป intro ก็น่าจะพอได้แหละละมั้ง
แต่เราขอคือแบบดีคือแบบเราไม่ได้เล่น The Sims นานเลยนะเราไม่ได้เล่น The Sims Mobile นานเลยก็เลยคือแบบก็เลยได้เล่น Roblox อย่างเดียวไงบางทีก็จะได้เล่นคลิป Roblox ไงบางทีก็จะมีคลิป Roblox บ้างมีคลิป The Sims บ้างบางทีก็จะมีคลิป Free Fire บ้างอะไรประมาณนี้ใช่เราจะทำคลิปแนวนั้นแหละเดี๋ยวเราให้มันโหลดก่อนนะใกล้เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็จะวาไปที่หน้า The Sims เลยนะก็คือแบบเราจะมาอัปเดตตลอดทุกชั่วโมงนะทุกคนรอให้มันโหลดเสร็จก่อน61 62ได้แล้วเข้ากันเข้า The Sims กันเลยซึ่งสถานที่หมู่บ้านเราจะตั้งไว้ตรงไหนก็นี่ไงเราจะตั้งไว้ตรงนี้เนี่ยตรงนี้คือบ้านหลังแรกของเราอีกแล้วอ่ะ TikTok อีกแล้วเดี๋ยวเราขอปิดเสียงก่อนมันรำคาญมากเลยโอเค
We got history, got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what could've happened or what could've been. Finally your face, I know ain't that a sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time maybe. Acting like you don't recall it ain't impressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me. Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee. We moved on to newer things, but we got history. Put my feelings all aside, don't know how to make it right. Pictures popping on my mind, all these occasions, let's work it out with me. I don't think it hurts to give another try.
Head in the clouds, And I'm not coming down. I used to swim, now I'm ready to sink. I wanna give you what I can't undo.
Welcome to ก็ฟรีเลยนะ ก็คือเราจะทำตามลูกศรนี้นะ เราจะทำตามลูกศรนี้ตลอด เราจะ ชึบ โอเค เริ่มขายได้เลย โอเค ซึ่งเราก็จะทำตามดวงดาว
นะทุกคนดวงดาวคืออะไรก็คือพอเวลาเราสะสมเนี่ยเห็นไหมแถบตรงเนี้ย work อะไรนี่แหละ มันก็จะขึ้นมาไงพอเวลามันก็มีดาวสองตัวเนี้ยเนี่ยเออใช่ เนี่ยมันก็จะเพิ่มดาวทีละอัน เสร็จแล้วก็ถ้าเราเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะมีติ๊กถูกสีน้ำเงิน มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็รอดาวน์โหลดนะ ก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้ก็ กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วนะทุกคนก็คือแบบเราลองมาเป็นชั่วโมงแล้วเราจะทำแบบให้วิของคลิปมันยาวไม่ได้นะเพราะงั้นนะมันจะแบบยาวเกินไปไงมันแล้วมันจะแบบทำไม่เสร็จอะไรประมาณนั้นน่ะแหละ ตอนนี้ก็300แล้ว โอ้โห เพิ่มช้าคือแบบดูดิดู คือหลอดแบบเพิ่มช้ามากอะโอเค ทุกคนเราขอจบคลิปประมาณนี้นะ